ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านฟังได้รับทราบเช่นเคยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะลงกันไปในพื้นที่ใดเชิญติดตามค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลของหน่วยเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์บัญชาการจังหวัดอุทัยธานี ติดตามสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี และให้ความช่วยเหลือประชาชน โดยมีนายอลงกตวรกี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี รักษาการแทนผู้ว่าจังหวัดอุทัยธานี ณ ห้องประชุมศาลากลางชั้นสี่ อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานีนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองสนับสนุนและขยายพันธุ์สัตว์ สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้สำรวจปริมาณน้ำในคลองท่าลาดและพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนจากเหตุอุทกภัย ด้วยปริมาณน้ำฝนที่ลดลง ทำให้ระดับน้ำลดลง ณ คลองท่าลาด ตำบลเกาะขนุน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าห้า สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ที่ได้รับความเดือดร้อนไม่มีน้ำดื่มในการบริโภค ในพื้นที่บ้านนวลค้องหมู่สอง ตำบลสะพลทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ